สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมชันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว BTC เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น 12 เนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว TFEX แล้วหุ้นวันละ 5 ตัวเนาะแต่สำหรับคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน BTC อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็น เหมือนเป็น คลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่แล้วก็ในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ตรงนี้ให้ลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็ รบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ BAEWANGBANK แล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อย1ออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาอัปเดตแผนทองคำหน้างานตอนนี้เนาะตอนนี้วันนี้วันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายนตอนนี้เวลา 10:15 น.เดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับทองคำกันต่อทองคำวันนี้โอ้โหเปิดเช้ามาก็คือ ทองคำตอนนี้คือก็เปิดช่วง 6 โมงเช้าเนาะเป็นการบวกไป 1 ชั่วโมงก็ทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปก็เข้าสู่หน้าหนาวไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้เนาะราคาวันนี้เปิดมาตรงนี้เลยแท่งนี้เลยนะแท่งเขียวตรงนี้เนี่ยเปิดมาที่ 3998 ตรงนี้เนาะเนี่ย3998 แล้วก็ความเป็นเทรนด์ของ 15 นาทีมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมสุดท้ายมันก็ break high ตรงนี้ขึ้นไปได้คือ แผนที่ทำไว้ให้ก็คือตรงแถวๆโซนนี้เนี่ยเรารอจังหวะในการเล่นเด้ง sell โซนบนตรงนี้เนาะให้เห็นสัญญาณของ bearish div ซึ่ง มันกลายเป็นว่ามันมาด้วยแท่งเขียวแล้วก็ break high ขึ้นไปเลย แล้วก็เบรกแนว 261.8 ของหัวสวิงชุดหลังก็คือตรงนี้นี่หัวสวิงชุดหลังตรงนี้เพราะฉะนั้น target ถัดไปเนี่ยส่วนตัวมองไว้ที่ตรงนี้เนาะ4059 แต่ว่าหน้างานตอนแรกเนี่ยคือพอมันเบรกขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ยพอเรา sell มาโซนบนคือตอน sell มาน่าจะอยู่ประมาณสัก 4020 เนาะแล้วก็ราคาก็เบรก 4030 คือเราโดนไป 10 เหรียญตรงนี้นะแล้วก็ราคาวิ่งกลับขึ้นมาตรงนี้เนาะเราดูแล้วมันมีหัวขาขึ้นของ time frame 15 นาทีซ้ายมือแถวๆ4049 ตรงนี้ตามที่บอกไว้ ตรงนี้แหละเราหาจังหวะในการแก้งานโดยการเด้ง sell ตรงนี้เพื่อลงมา 1 รอบ ซึ่งเห็นไหมมันก็ลงมาให้เราเนาะลงมา 10 เหรียญก็แก้งานจากชุดนี้ได้พอดีเลย ประเด็นคือ มันมีเขียวยาวตอนเขา break high ตรงนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นแนวรับสำคัญอยู่นะ ตอนนี้นะคิดว่าน่าจะมีการย่อแล้วก็ยิงขึ้นไปต่ออีกขาหนึ่งเพื่อทำ bearish divergence แล้วก็ค่อยค่อยย่อพักฐานให้เห็นอันนี้เป็นไอเดียที่ มองไว้ตอนนี้นะ ส่วน ข่าวไปดูข่าวนิดนึง TFEX วันนี้ก็ตามไอเดียเลยก็คือเด้ง sell ที่กรอบบนตรงนี้เนาะเนี่ย851 ก็ราคาวิ่งมา 851 แล้วก็ตอนนี้คือกำลังย่อของ time frame 5 นาที ดูแล้วกันว่า 5 นาที oversold เดี๋ยวเรามาปิด position กันคือ ส่วนตัวเอามา 850.8 แถวๆโซนนี้เนาะเพราะมองว่า ตรง 850.9 แล้วก็ 851 เนี่ยมัน con มันเยอะเหลือเกิน 2-300 con เนาะก็เอามาก่อนเนี่ยสุดท้ายก็ตอนนี้คือกำลังย่อนะ ดูแล้วกันว่ามันจะย่อให้ได้แค่ไหน โอ้โห นี่กำลัง rebound กลับมาแล้วอ่ะไปดูข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้างเนาะข่าวสำคัญ ฝั่งอเมริกาวันนี้ไม่มีนะ คือฝั่งอเมริกาช่วงนี้ต้องเข้าใจว่าเขาภาคราชการเนี่ยเขา shutdown อยู่เนาะ <laughs> คือได้ทำงานแต่ว่าไม่ได้เงินเดือนนะ <laughs> ทำงานแต่ไม่ได้เงินเดือนอ่ะโอ้โหก็ถ้าเห็นเศรษฐกิจช่วงอเมริกาเห็นหลายๆหลาย ๆ ช่องเนาะทำคอนเทนต์โอ้โหแบบ แย่เหลือเกินนะตอนนี้นะฝั่งอเมริกานะก็ตามๆกันต่อไปแล้วกันอ่ะมาดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันตอนนี้เลยไปดูในภาพของ อันนี้ก็ต้องแผนนี้ก็คือโดนทำลายไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ไปดูในภาพของ time frame ใหญ่ก่อนนะ ไปดูในภาพของ time frame week ก่อนเลยตอนนี้ก็คือกลับมาเป็นเขียวเต็มแท่งโห กำลังจะอะไรกำลังจะยืนเหนือนี่กำลังจะเบรกกำลังจะเบรกฐานของแดงยาวตรงนี้แล้วซึ่งฐานของแดงยาวตรงนี้มันคือ 4063 4063 ถ้า week นี้กลับมายืนได้มีโอกาสที่จะไปต่อนะ week ที่ผ่านมาเล่นกรอบ volatile เล่น เล่นได้หยุมหยิมมากเลยนะก็คือ100เหรียญเนี่ยเห็นไหม102เหรียญซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างสัปดาห์นี้ก็200กว่าเหรียญอย่างสัปดาห์ก่อนหน้าโน้นเนี่ยสองแท่งเทียนเนี่ยก็ week ละ300กว่าเหรียญนะสัปดาห์นี้เปิดมาเล่นจาก low ไป high เนี่ยเช้านี้ก็คือ60เหรียญนะกำลัง50 60เหรียญแล้วตอนนี้ <laughs> แม่งใช้ได้นะใช้ได้นะ เปิดมาเช้าวันจันทร์นะโอ้โหเล่นหนักกันเลยก็ตอนนี้ rebound ขึ้นมาดูที่ฐานนี้แล้วกันฐานของแดงยาวเนี่ย4063มองว่าจะเป็นแค่การเด้งเด้งแล้วก็พักฐานต่อนะ week ยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นเนาะส่วน time frame day วันนี้เป็นการ confirm วันแรกว่าเฮ้ย กลับตัวแล้วเรียบร้อยเนื่องจากว่ากลับมายืนเหนือแท่ง แดงตรงนี้ได้เห็นไหมเนี่ยแดงตรงนี้ได้แล้วก็กลับมา break high ของแท่งก่อนหน้าได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มีสัญญาณ reversal pattern มาเรียบร้อยแล้ว low ของวันนี้เปิดมาที่3999นะคือราคาเปิดแต่หน้างานตอนนี้อยู่ที่4046เห็นไหม4046แล้วไปดูฐานของแดงยาวของ time frame day ตรงนี้ก็คือราคาเปิดของ week นั่นแหละอยู่ที่4063เพราะฉะนั้นแถวๆ4063ส่วนนี้มองเป็นแนวต้านสำคัญนะมองเป็นแนวต้านสำคัญไว้ก่อน day มองกลับตัวขึ้นแล้วดูการ rebound ขึ้นมาเดเห็นไหมแค่วันนี้กลับตัวขึ้นใช่ไหมกำลังจะ overbought แล้วโอ้โหแล้วก็ถ้า overbought ชุดนี้เฟิบแล้วดันไม่ผ่านแนว gap ตรงนี้ได้นะมันจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ ในดีกรีถัดไปนะ วันนั้นระมัดระวังหน่อยอ่ะสายขายคนที่เล่นฝั่ง buy ก็รอเดี๋ยวต้องยังไงก็ต้อง TP ออกไปเนาะใกล้ๆตอน day overbought แต่ว่าเทรนใหญ่ก็คือยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นนะ อ่ะภาพ day มองประมาณนี้ส่วนภาพของ time frame 4 ชั่วโมงTFEX ย่อมาแล้วนะนี่เห็นไหม แหมสวยงาม นี่ย่อมาแล้วย่อมาแล้วนี่กำไรอยู่2.5 จุดนี่ตอนนี้2จุดเนี่ย2จุดกว่าๆแล้วอ่ะไปกันต่อ ในภาพของ time frame 4 ชั่วโมง ภาพของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโซน overbought สิ่งที่เราเห็นคือมัน break high ซ้ายมือไปแล้วนี่ท่อนนี้นะ เนี่ยมัน break high ซ้ายมือไปแล้วมันต้องอะไรมันต้องขึ้นไปแบบอย่างรุนแรงนะจริงๆนะแล้วก็มาด้วยแท่งเขียวยาวแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไอเนี่ยมันคือแท่ง mother bar แล้วนะไอแท่งนี้คือแท่ง mother bar เพราะฉะนั้นการย่อลงมาย่อไม่หลุดฐานของเขียวยาวของตอนเช้าตรงนี้จะเป็นแค่การย่อเพื่อไปต่อมองเป็นการ rebound ตอนนี้คือมองขึ้นนะตอนนี้คือมองขึ้น ถามว่ายังขาดขาลงอีกขาหนึ่งไหมก็มองว่ามันเหมือนกับยังขาดขาลงอีกขาหนึ่งนะถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็น1 2ใช่ไหม3แล้วตรงนี้เป็น sideway ออกมาเป็น4เพื่ออะไรเพื่อลง5อย่างนี้ก็ยังได้อยู่นะแล้วก็เมื่อเทียบ2 4ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีสัญญาณของอะไรฮะ hidden bear ให้เห็นแล้วด้วยก็มีโอกาสที่มันจะย่อพักฐานอีกรอบหนึ่งในทางกลับกันถ้ามันไม่ย่อมันขึ้นต่อเลยแล้วเบรกหัวแล้วก็ไปหายเนี่ยแสดงว่าไอ้ตรงนี้มันย่อจบแล้วก็คือเล่นย่อแค่ correction ของ ABC เท่านั้นเองเห็นไหมย่อ correction ของ ABC แล้วกำลังฟอร์มกรอบชุดนี้เพื่ออะไรฮะเนี่ยอาจจะเป็นการ rebound ของ ABC อีกชุดหนึ่งก็ได้เนี่ย A B C เนี่ยไอความเป็นเทรนตรงนี้มันจะคือเพราะการย่อลงมาตรงนี้มันเล่นมันย่อเป็น flat ถูกไหมมันย่อเป็น flat คือดีกรีลงมาประมาณ 61.8 เพราะนั้นการเล่นขึ้นไปชุดนี้มันควรจะเล่นเป็น impulse ของขา C เพราะนั้นเราวางสมมติฐานไว้ก่อนว่าไอเนี้ยมันกำลังเล่น impulse ของขา C ก็ต้องมาดูฐาน B ตรงนี้แหละว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของฐาน B เนี่ย มันสามารถเป็น impulse ในรูปแบบไหนได้บ้างเดี๋ยวผมปิด position ก่อนนะ นี่ เนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมตั้งเตรียม TP ไว้ก่อนอ่ะแป๊บนึงเนาะ โอเคอ่ะโหแห้งย่อสวยมาก ไปดู 4 ชั่วโมงกันต่อนะก็ตอนนี้เนี่ยมันมีการฟอร์มกรอบปรับฐานขึ้นมาได้แล้วเห็นไหม oversold overbought oversold ยก low นะแล้วตอนนี้คือกำลังจ่อ break high ซ้ายมืออยู่ที่ว่าเบรกแล้วมันไปเลยไหมถ้ามันไม่ได้ไปเลยนะมันก็อาจจะเป็นการอยู่ในการฟอร์มกรอบชุดนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นการย่อลงมาได้อยู่นะ ก็ตามเทคนิคไปแล้วกันเรามี benchmark ให้ก็คือตรงแนว gap ชุดนี้แหละที่มันเราวางไว้เป็นแนว stop loss ไว้อยู่นะของภาพของ time frame 4 ชั่วโมงหน้างานตอนนี้ ส่วนภาพของ time frame เดี๋ยวผมตั้ง alert ไว้ตรง overbought ของรอบ RSI ของ 4 ชั่วโมงไว้ให้ด้วยเพราะว่าถ้ามัน overbought ของ RSI ปุ๊บ มีแววที่มันจะลงต่อ <laughs> มีแววที่จะลงต่ออ่ะในส่วนของภาพ time frame 1 hour ตอนนี้ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันกลับมาขึ้นเป็น overbought อีกแล้วเห็นไหมแล้วก็เป็น overbought ของรอบ RSI นี่ RSI คือ RSI เดิมอยู่ตรงนี้นะแล้ว RSI เนี่ยเด้งจน overbought แล้วก็ย่อลงมาจนเลยฮะ ย่อจนมาจน oversold หนึ่งรอบแล้วนี่ตรงนี้นะเป็นการ oversold ยก low เมื่อเทียบกับ low ก่อนหน้าที่เป็นรอบ RSI นะนี่เห็นไหม RSI overbought oversold overbought แต่ว่าชุดนี้ยังไม่ oversold เพราะฉะนั้นโซนนี้เนี่ยมันคือหัวขาขึ้นของ time frame 1 ชั่วโมงเรียบร้อยตอนนี้นะเกิดหัวขาขึ้นของ time frame 1 ชั่วโมงอ่ะ ดูเรื่อยๆนะ ถ้าเรามองจากตรงนี้เนี่ยจุดนี้คือจุดเริ่มต้นเป็นฐานนะไอการขึ้นไปตรงนี้ถ้าเรามองเป็น ABC ตรงนี้เป็น ABC นะจบด้วย A ตรงนี้ และจุดนี้เป็น ABC เหมือนกันจบด้วย B ตรงนี้ปัจจุบันคือกำลังขึ้นเป็น impulse ของขาเลยฮะขึ้นเป็น impulse ของขา C วงเล็บ ถ้าเป็น C วงเล็บเนี่ยหมายความว่าไอการขึ้นมาชุดนี้มองเป็นขา1ถูกไหม ขา1การย่อลงมาเนี่ยมองเป็นขา2ตรงนี้แล้วชุดนี้กำลังขึ้นเป็น impulse ของขา3แล้วมันจะเป็น 3x ถ้าไม่เป็น 3x ก็อาจจะเป็นแค่อะไรฮะเป็นทรงของ diagonal ประมาณนี้ก็ได้เป็นเขาว่ามันเป็นปลายขึ้นของขา C ถูกไหมนี่แล้วก็ขา 4 ลงมาถ้ามันเป็น impulse จริงๆยังไงก็ต้องมี hidden สัก2ระหว่าง 2 4 พอเป็น 2 4เนี่ยมี hidden เสร็จปุ๊บอ่ะนั่นแหละเราค่อยขึ้นต่อไปทำ new high ของขา 5 แล้วเจอ divergence เพื่อลงต่อใน direction ถัดไป นี่ไอเดียนะไอเดียมองประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ time frame 1 ชั่วโมงวัดเป้าขาขึ้นมาก่อนนี่มันมีเป้า bull div เรามองตรงนี้นะอันนี้คือเป้า bull div ของ time frame 1 ชั่วโมงนะ target ในการขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก 40 45 target ถัดไปอยู่ที่ 4072นะ4072นะ เราดูฐานล่างเนี่ยโอ้โหครึ่งหนึ่งของเขียวยาวชุดนี้เนี่ยยังไงมันก็เป็นแนวอะไรฮะเป็นแนวรับสำคัญนะ มองเป็นแนวรับสำคัญ มีตรงไหนอีกที่เรามองเป็น bullish divergence ได้นี่ อย่างนี่อันนี้นี่คือต้นรอบของชุดสวิงทั้งชุดตรงนี้ต้นรอบมันอยู่ตรงนี้นะนี่ low อันนี้ high นี่ low เนี่ยแล้วก็ใน low เนี่ยก็ไม่ได้หลุด low นี้นะสัญญาณตรงนี้ก็มีสัญญาณของ hidden ถูกไหมเนี่ยสัญญาณของ hidden เพราะนั้นไม่แปลกที่มันจะขึ้นต่อ อย่างแรงขึ้นไป วัดหัวขาขึ้นต้นรอบตรงนี้ขึ้นไปนี่ target ในการขึ้นอยู่ที่โอ้โห ถ้าแนว harmonic นะก็คือ40 4060ระวังเป็นโซน harmonic ไว้ก่อนนะ4060นะคือแนวต้านถัดไป4060 4060วางไว้เป็นแนวต้านถัดไปนี่4060แล้วก็หัวขาขึ้นของ H1 นี่ตรงนี้ ชุดหลังนะก็คือชุดนี้ นี่ เป้าหมายก็คือ40 4053เว้ย4053เราตีว่าเป็น4054ไปเลยนะนี่4053 4054โอเคนี่4054นะ แล้วก็ไปดูที่15นาที ผมว่าแม่งมันถึงแนวต้านแล้วว่ะนี่15นาทีเราเห็นอะไร15นาทีเห็นรอบต้นรอบอยู่ตรงไหนต้นรอบอยู่ตรงนี้ นี่ต้นรอบอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม15นาทีกับ H1 นี่คนละมุมกันเลยนะ นี่อันนี้คือต้นรอบแล้วก็ขึ้นมาจน overbought oversold จิ้มตรงนี้คือ oversold แล้วก็ดีดขึ้นไปจน over ปัจจุบันคือการ overbought เพราะฉะนั้น เราวัดต้นรอบของ15นาทีก็คือตรงนี้ เป้าหมายต้องไปดูที่ 261.8 เห็นไหมแม่ง40 4049เมื่อกี้ก็ตอนที่วัดของ15นาทีนั่นแหละไอ้เนี่ยคือแนวต้าน แล้วก็ target ถัดมาคือตรงไหนคือตรงนี้ นี่ไอ้นี่คือต้นรอบของชุดหลัง เห็นไหม4060เว้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนเลยเราใช้4060เป็นแนวต้าน4060นะแล้วก็ เมื่อกี้อะไรนะ4 405เดี๋ยวนะ มีชุดไหนอีก ต้นรอบของรอบ RSI ให้สังเกตรอบ RSI อันนี้4049เล่นจบไปแล้ว แล้วก็ชุดนี้ของ H1 ตรงนี้นะอันนี้เป็นของ H1 นะ มีเป้าหมายอยู่ที่40โอ้นี่ไง4052 4052 เพราะนั้นเราใช้ 406 เราใช้กรอบประมาณสัก7เหรียญแล้วกันนะเพราะวันนี้ volatile เล่นกันไปแล้วประมาณ 50-60 เหรียญ ผมใช้ 4053 เป็นแนวต้านนะ 4053 จนถึง 4050 ไอ้ 4060 เป็นแนวต้านแล้วก็เราจะใช้แนว gap นี่ gap อยู่ไหน gap อยู่ไหน เราใช้ high ตรงนี้นะ 4084อ่ะไม่ใช่เด็ นี่ 4073 เป็นแนว stop นะ หน้างานตอนนี้นะ นี่ 4073.59 .59 เป็นแนว stop loss มีจุดหมุนของราคาโผล่มาให้เห็นแล้วคือ หัวสวิงนี้เห็นไหม นี่ ตรงนี้เป็นจุดหมุนฝั่งลงนะเพราะเมื่อกี้มันย่อลงมาตรงนี้แหละ4เท่าไหร่ 4037.73 นี่ โอเคตรงนี้เป็นจุดหมุนฝั่งลงย่อลงมาได้ถึงเท่าไหร่ ย่อลงมาได้ถึงเท่าไหร่ มันมีเราใช้แบบนี้ดีกว่า คือถ้ามันไปถึง 261.8 ถ้ามันไปถึง 161.8 แนวรับเนี่ยมันจะมาที่หัว PP ซ้ายตรงนี้ หรือถ้ามันไปที่สุดซอยตรงนี้เนาะเนี่ยแนวรับมันก็จะลงมาที่ 261.8 เป็นอย่างน้อยก็คือตรงนี้ 4027 เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ผมจะใช้ ฐานที่เนี่ยเป็น FVG ชุดนี้ตัวนี้เป็น FVG เหมือนกันนะแต่เราใช้ FVG ล่างแล้วกัน 4026 ตรงนี้ 4026 จนถึงหัว PP คือเท่าไหร่นี่ตรงนี้เลย 4019 4019 จนถึงกรอบ 7 เหรียญถูกไหมเราใช้ 401 4026 4019 เป็นโซนแนวรับของวันนี้นะย่อลงมา 15 นาทีถ้าเกิดการย่อแล้ว oversold ปุ๊บเห็นชัดเจนแหละมันคือสัญญาณของ Hidden Bull มันพร้อมที่จะไปต่อก็คือ ถ้ามันย่อเลยก็คือจะลงมาแถวๆโซนนี้เพื่อไปต่อที่ 4060 โดยประมาณ นี่ประมาณนี้ match แล้วนะ match แล้วนะตั้ง TP ไว้ match แล้วนะนี่846.5 นี่มาแล้ว แนวรับ 4019 4026 ประมาณนี้เนาะกรอบ volatile ก็ ถ้าเราดูจากตอนนี้เลยหน้างานก็ประมาณสัก40 เหรียญโอเคได้อยู่ได้อยู่ ใช้กรอบประมาณนี้หรือเราจะลงมาถึงตรงนี้ แต่แนว stop loss ก็คือตรงนี้นะ ก็คือราคาเปิดของเช้าวันนี้แหละ ชี้หายแล้ว แน่ ปิด TP เสร็จปุ๊บแม่งเงยลงต่อ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้เลย อ่ะ ขอขยับหน่อยนะขอขยับหน่อยนะ ผมขอใช้คือถ้ามันเกิดยิง new high ขึ้นไปมันจะต้องมีหัว bear div ถูกไหม ถ้าหัว bear div ถ้ามันไปสัก59ตรงนี้เนี่ย หัว bear div มันจะลงมาสัก24ขอขยับไปดูที่ H1 นิดนึง H1 นี่หลักๆมันน่าจะอยู่แถวๆ34แต่ผมเอา มองว่าแถวๆสักครึ่งหนึ่งตรงนี้ดีกว่า นี่4015 4015จนถึง4022อ่ะโอเคขยับประมาณนี้ แต่ว่าใจความสำคัญก็คือ ลงมาจน M15 oversold เราก็ต้องอะไรฮะเราก็ต้อง ถอยก่อนนะสำหรับหน้า sell โอเคอ่ะแผนประมาณนี้เราจะใช้ตรง low ของวันนี้นะ หรือจุดที่เขายิงเบรกตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นี่ตรงนี้ เนี่ย 4004.37 4004.37 เป็นแนว stop loss โอเคอ่ะประมาณนี้ฮะผมรับเบลตัวอักษรแป๊บนึงเนาะ อ่ะสรุปเนาะสรุปแผนวันนี้วันจันทร์ที่10เดือน11เนาะรอบกลางวันก็กลยุทธ์ตอนนี้เลยก็คือเล่นเด้ง sell ที่แนวต้านนะก็คือแนวต้านวันนี้อยู่ที่แนวต้านรอบนี้เนาะอยู่ที่4053จนถึง4060มีโอกาสที่มันจะไปได้ถึง4059ตรงนี้นะซึ่งถ้ามาตรงนี้ให้เราเช็คสัญญาณ bear div ตรงนี้นะถ้าเกิด bear div แล้วมีสัญญาณ15นาทีวกกลับลงมาต่ำกว่า4053ก็หาจังหวะ sell ลงมาหา target โซนล่างซึ่งถ้าหลุด 4037เนี่ยก็มองลงต่อ target โซนล่างหรือถ้ามันลงมาปุ๊บแถวๆโซนนี้เราเห็น M15 oversold หรือ M30 oversold ก็หาจังหวะตอนที่เขาวกกลับขึ้นมาเหนือเส้นตรงนี้นะเราย่อ buy จากตรงนี้เพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปแต่ถ้าลงมาเสร็จมาแดงเต็มแท่งแล้วก็ลงต่อเนี่ยมองลงไปจนถึง target โซนล่างที่ 4015 4022 ซึ่งใช้เป็นแนวรับหัว PP ซ้ายของวันนี้นะอันนี้จะเป็นแนวรับ Fibo แล้วก็เป็นแนวรับหัว PP นะนี่เป็นแนวรับ PP แล้วก็เช็ค M30 แล้วก็ H1 oversold แล้วกันตรงนี้ ย่อไม่หลุด 4004 มองเป็นการย่อเพื่อไปต่อนะแต่ถ้าหลุดลงมาฟึบตรงนี้เนี่ยโอ้อันตรายแล้วเพราะมันจะมีโอกาสที่มันจะลงต่ออีกขาหนึ่งที่มันขาดไว้อยู่นะของขาของ time frame 1 ชั่วโมงคิดว่าน่าจะไหลลงต่อถ้าหลุด 4004 ก็อ่ะแผนรอบกลางวันยึดแผนประมาณนี้ไว้ก่อนขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ